เข้าเข้าสี่ข้างก็โดนแผลนี้ทะลุแล้วก็โดนข้างหลังแล้วก็มีหน้าขาแล้วก็มีแผลที่โดนโกโก้ฟันใช่ไหมแล้วก็โดนตีตรงนี้
ครับ คืออาบไปด้วยเลือดหมดเลย
แล้วก็มีตรงตรงของสำคัญของลับแตก ทางพวกที่ผมมีเรื่องทางทางบ้านโกโก้เขาอยู่ข้างหน้าแดนใช่ไหม
อืม
อยู่ทั้งหมดสามสิบเอ็ดคนตอนนั้นผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้วมัน ยังไงมันมันหนักมากอะ ไม่พอใจหรืออะไรก็เข้ามาถามเลยผมไม่พอใจเขาขอค่อยๆเดี่ยวๆอะไรนี้ไหมแบบเนี้ยไม่ไม่มีไงแล้วออกออกก่อนขึ้นรถ
อืม อืมโอ้ยมีสนับมือด้วยเหรอ
อ่า
อืม
เขาพกออกมาด้วย
ทำงานก็ต่างคนยังต่างคิดอยู่มันถามว่ามันมีความคิดเรื่องเก่าๆมันมีไหมแบบผมว่ามี
ที่แก้ไขได้อะกลับไปแก้ไขได้อะพี่ว่าควรที่จะแก้ไขตรงไหน
คลิปนี้เหมาะกับผู้ชมอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เด็กๆที่อยากรับชมควรมีผู้ใหญ่แนะนำนะครับ
ราสเบอร์รี่หอมหวานเข้มข้น เติมความสดชื่นให้คุณต้อง เค แอนด์ เอส Thailand แล้วมาเจอกันบนรถอีก ผมนึกภาพไม่ออกเลยพี่ เล่าให้ผมฟังหน่อยว่าจากเนี่ยที่จะเอาชีวิตกันเนี่ยนี่ก็
ก็ก่อนเดี๋ยวผมเล่าก่อนนะ
แทงคอ ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมเล่าก่อนนะพอผมขึ้นไปข้างบนเสร็จใช่ไหมผมหลุดจากตรงนั้นไม่ได้ผมขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
อืม ครับ
ก็เพื่อนผมไอ้พวกพวกนายโคราชพวกคณะพวกอะไรที่ที่ออกเคยออก อี พี ไป
ครับ
เข้ามาช่วยถ้าไม่มีพวกนั้นผมก็น่าจะเรียบร้อยเพราะคนอื่นเขาน่าจะระแวงพวกนี้ด้วยขึ้นมาช่วยเสร็จปุ๊บผมผมหลุดขึ้นไปข้างบนได้แล้วพวกนั้นก็ขึ้นมาอีกทางหนึ่งขึ้นมาอีกทางหนึ่งเดินไปหาผมถามว่าผมผมเป็นอะไรบ้างไหมผมบอกไม่รู้เขาก็เลยให้ผมถอดเสื้อออกพอถอดเสื้อออกนะผมถึงเห็นเห็นโดนแทงเข้านี้
อืม อืม อืม
โดนแทงเข้าเข้าสี่ข้างเข้าสี่ข้างแล้วก็โดนแผลนี้ทะลุแล้วก็โดนข้างหลังแล้วก็มีหน้าขาแล้วก็มีแผลที่โดนโกโก้ฟันใช่ไหมแล้วก็โดนตีตรงนี้
ครับ อืม
อ่า
ก็คืออาบไปด้วยเลือดหมดเลย
แล้วก็ แล้วก็มีตรงตรงของสำคัญของลับแตก อ่าพอมันเยอะขนาดนั้นมันไม่ไหวแล้วเดี๋ยวพอเห็นว่าเพราะเราหลุดจากตรงตรงนั้นไปแล้วไงไม่ไหวแล้วไงเพื่อนบอกไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปออกพบ
อืม ครับ อืม
หัวหน้ามาพอดีไปเรียกหัวหน้ามาหัวหน้ามาเห็นปุ๊บหัวหน้าบอกเฮ้ยเดี๋ยวมึงรอกูอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวกูไปใส่ชุดก่อนไปเปลี่ยนชุดนะแกแกแต่งตัวไม่เรียบร้อยใช่ไหมล่ะทีนี้มันไม่ไหวแล้วไงก็เลยไปก่อนลุกไปปุ๊บเขาก็ยุงผมไปปุ๊บไปถึงหน้าแดนอ่ะถึงหน้าแดนหน้าแดนมันล็อกทางพวกที่ผมมีเรื่องอ่ะทางทางบ้านโกโก้เขาอยู่ข้างหน้าแดนใช่ไหม
อืม อืม
อยู่ทั้งหมดสามสิบเอ็ดคนทำไมถึงผมถึงรู้ใช่ไหมว่าทำไมถึงสามสิบเอ็ดคน
อืมทำไมทำไมถึงจำตัวเลขนี้ได้แม่น
เพราะว่าตอนตอนผมไปสอบอ่ะตอนผมไปสอบเขาเอา list รายชื่อมาให้ผมดูว่าทั้งหมดภายในสามสิบเอ็ดคนเนี่ยมีมีใครบ้างที่ไม่ยุ่งวันที่ที่คู่คดีผมโดนแทงอ่ะมีต้นสปกับอีกคนนึงไอ้ดื้อ
อืม ครับ
เพราะเพราะว่าเพราะว่าต้นสปดึงดึงมือดื้อไว้ไม่วิ่งลงมาที่เหลือวิ่งลงมาบอกเฮ้ยเอาแม่งเลยแล้วก็วิ่งลงมาผมยึกยักยักผมออกมาได้ก่อนนะผมออกมาได้ก่อนพอผมออกมาได้ก่อนปุ๊บผมก็วิ่งไปเอาไปคว้ามีดได้มีดมาผมก็เดินกลับมาพอไม่เห็นมันถือมีดมาปุ๊บตอนที่มันแทงดอกแรกไม่เข้าใช่ไหมดอกสองปุ๊บดอกสองก็เลือดทะลุไส้ทะลักแล้วมันก็ร้องพอมันเห็นปุ๊บแล้วมันหันเห็นผมใช่ไหมตอนผมแบบอุทานขึ้นมาดังๆมันเห็นผมปุ๊บมันก็รีบกลับกลับขึ้นไปหน้าแดนตอนนั้นผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้วมัน
อืม ครับ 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 อืม
ยังไงมันมันหนักมากอะ ผมคิดในใจว่าเฮ้ยทำไมถึงต้องลุมต้องอะไรแบบนี้ผมในในมุมผมนะ
ครับ
ทำไมไม่รอแบบให้หายก่อนเพราะจะผมไม่ได้ขึ้นจะพาไปไปจบพวกเขานั่นน่ะ
อืม
ผมมาจะออกคบแต่เขาทางเขาน่าจะไม่ได้คิดแบบนั้น
ครับ อืมอืมอืม
ทางพวกนั้นน่าจะไม่ได้คิดแบบนั้นผมก็ออกออกพบไปใช่ไหมพอพอตั้งแต่พอเพื่อนผมไส้แตกเขาวิ่งไปหน้าแดนลูกหัวหน้ามาหัวหน้ามาเสร็จปุ๊บผมก็ยกมือไหว้หัวหน้าบอกว่าหัวหน้าไม่ใช่เรื่องของหัวหน้าหัวหน้าอย่ายุ่งเขาบอกไม่ใช่เรื่องไงมึงนั่งลงให้ผมนั่งลงผมก็นั่งลงใช่ไหมนั่งลงยกมือไหว้แกก็เข้ามาตรวจแต่จังหวะผมเห็นผมมีเลือดไงเขาก็เลยไม่ทำอะไรผม
อืม ครับ
ก็พาผมออกพบตอนช่วงระหว่างผมผมเดินขึ้นกระไดจะออกจะออกหน้าแดนอ่ะทางหัวหน้าเขาเกณฑ์คนที่ไล่แทงผมไอ้ที่แทงเพื่อนผมอะอยู่ฝั่งนี้หมดแล้วผมก็เลยหันไปบอกดูดูที่มึงทำใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วผมก็ออกไปออกไปก็ไปเจออย่างที่ที่โกโก้เล่าแล้วไปเจอผมแล้วเอาขึ้นรถไปคันเดียวกัน
อืม อ่าทีนี้พอมาเจอกัน
พอ อ่าพอขึ้นไปบนรถปุ๊บ <coughs> ผมบอกว่าดูสิ่งที่พวกแกทำแต่โกโก้บอกว่าโกโก้บอกว่าโกโก้ผมไม่ได้เลือกผมเป็นคนเลือกเองใช่ไหม
อ่าพอ
ใช่ผมว่าผมเข้าใจว่าผมเป็นคนเลือกเองแต่ผมผมมองว่าไม่ใช่เรื่องว่าคนแค่สองคนพวกผมจะออกผบไม่น่าถึงขนาดนั้นทำไมเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้ผมตอนที่ผมอยู่ทำไมแก ไม่พอใจหรืออะไรก็เข้ามาถามเลยผมไม่พอใจเขาขอค่อยๆเดียวๆอะไรนี้ไหมแบบเนี้ยไม่ไม่มีไงแต่พอมาเป็นแบบนี้พอเห็นแล้วเจ็บแล้วก็มามาซ้ำมาอะไรเงี้ยผมผมว่ามันมันมันไม่คือ
อืม อืม
ผมก็เลยพูดพูดประโยคนี้ไป
อืมอืม
แต่โกโก้บอกว่าผมผมไม่ได้เลือกแกเป็นคนทำเองใช่ผมผมว่าเป็นคนทำ
พอเขาพูดประโยคนี้มา
ก็เขาถามไงเขาก็มองคู่กรณีเขาแหละอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคือ
ครับ แต่ซึ่งตอนนั้นพี่ไม่รู้ไงใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้
อ่า
อืมไม่รู้ว่าตอนแรกพูดดีกับเป็นยังไงบ้าง
คือ อ่าเขาเดินมาแล้วผมก็ถ้าเขายึกยักอ่ะผมก็ต้องมีเรื่องกับเขาบนรถใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันมีน้องที่อยู่กับผมคนนึงใช่ป่ะผมก็ถามว่ามึงไหวเปล่ามันบอกไหวมันก็ถามผมไหวเปล่าผมบอกไหวใช่ป่ะล่ะแต่ผมว่าติดสายน้ำเกลืออยู่ใช่ป่ะตอนนี้ในกระเป๋าเอ็มมีอะไรป่ะมีอะไรไหม
ครับอืม ครับ
ไม่มีเอาออกไปแล้วตอนแรกมีสนับมาตอนแรกมีสนับมาเอาออกไปแล้ว
อ่า อ่าอ่า
โอ้ยมีสนับมือด้วยเหรอ
ออกออกก่อน
อ่า
อืม
เขาพกออกมาด้วย
รอ
ใช่เพราะ
เพราะว่าคือตอนเนี้ยก็คือตอนที่ก่อนจะขึ้นรถเนี่ยเพราะว่าเขาค้นตัวเอ็มแล้วเนี่ยเอ็มอ่ะมันเอ็มอ่ะเขาน่าจะมีสนับหรืออะไรเพราะว่าคือผมก็คิดว่ามีของเลย
ครับ อืม
ผมก็มองว่ามันมีเครื่องมือหมอใช่ป่ะอ่ะเพราะว่าเอ็มเขาพกของมาใช่ป่ะก่อนขึ้นรถอ่ะใช่ป่ะเราก็คิดว่าเออถ้าเขามีอะไรก็เอาไปเข้าไปมันก็ถามผมไหวหรือเปล่าน้องๆพี่ผมก็บอกว่าไหวใช่ป่ะล่ะพอดีเอ็มไม่มีอะไรไงเขาค้นเอาสนับออกไปแล้วใช่ป่ะขึ้นรถแล้วเขาก็มองคู่กรณีเขาอ่ะแล้วเขาก็พูดกับผมคำนี้แหละผมก็บอกว่าผมมาย้ายน้ำท่วมมาผมไม่ได้เป็นตัวตั้งตัวตีนะแกเป็นคนเลือกเองคือวันนั้นอ่ะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม
ใช่คือผมยอมรับว่าคือก่อนที่จะมีเรื่องอ่ะถ้าผมขึ้นไปหาเขามันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ป่ะแต่นี่ถ้าผมบอกว่ามีอะไรค่อยๆคุยกันน่ะใช่ไหมเอ็มมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็อาจจะไม่มีการสูญเสียใช่ไหมครับอ่า
อืม ครับ อืม
คุยอะครับ
ก็อาจจะอาจจะได้คุยกันไม่ได้มีการลงไม้ลงมือกันขึ้น
ถ้าคุยอ่ะ ใช่ คือวันนั้นอ่ะ
คุย
ถ้าถ้าเขาคุยอ่ะเพราะผมอ่ะเพราะผมไม่ได้จะลุกไปอย่างเงี้ยอาจจะแบบเหตุการณ์ที่ว่าเออจะยกในบ้านขึ้นไปหาเขาก็อาจจะเปลี่ยนไปใช่ไหมเพราะเขาลงมาแล้วผมบอกว่ามีอะไรค่อยๆคุยกันเพื่อน
อืม ครับ ครับ อืม
ผมพูดคำนี้ออกไปถ้าเขาหยุดคุยเออบอกว่าแกไม่ต้องยุ่งคือมันเป็นเรื่องที่ผมกับไอ้นี่แล้วแต่เขาฝักมีดออกมามันเหตุการณ์มันก็เป็นอย่างเป็นอย่างเงี้ยใช่ป่ะมันก็อ่ามันก็
อืมมันก็เลยพลิกเป็นอย่างนี้ไปอืม
ใช่จังหวะเห็นเห็น
อ่า
อืมอืม
ควักพอดีแต่ไม่รู้ว่าผมควักไป
อ่ามันก็
ครับ
ให้ใคร
แต่ถ้าวันนั้นน่ะคุยกันนะเรื่องมันก็จะไม่เป็นแบบนี้นะครับ
อ่า
ถูกป่ะอืม
ครับ อ่าเนี่ยนะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะที่มาได้เคลียร์ใจในวันนี้มีอะไรที่ทั้งสองคนแบบสงสัยอยู่ไหมหรือว่า อยากรู้กับเหตุการณ์วันนั้นอะไรยังติดอยู่มีมีติดอยู่ตรงไหนไหมเอ็มโคราช
ไม่ไม่มีครับตอนนี้ผมถามผมว่าผมติดกับผมผมไม่ได้ติดอะไรเลยแต่ได้มาคุยได้มาแลกเปลี่ยนกันแบบเนี้ยมันมันทำให้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับผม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 ว่าอย่างนี้นะทำงานก็ต่างคนยังต่างคิดอยู่วันถามว่ามันมีความคิดเรื่องเก่าๆมันมีไหมแบบผมว่ามีเออเฮ้ยวันนั้นทำไมอะไรมันเป็นแบบนี้อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเราไม่ได้ได้มานั่งคุยกันเราเข้าใจกันมากขึ้นว่า
ครับ อืม
เนี่ยเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อีกฝ่ายคิดยังไงคนนึงคิดไหมทำอะไรไหมแบบเนี้ย
อืม พี่โกโก้ล่ะ
ผม ผม ผมบอกไม่ถูกอ่ะโค้กคือเอ็มผมก็พูดไม่ถูกอ่ะแต่คือแต่ผมอ่ะผมอ่ะไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วใช่ป่ะก็คือทางเอ็มอ่ะเขาเสียคู่คดีแล้วทางผมก็โดนแล้ววันนั้นอ่ะแล้วถ้าผม
ครับ ครับ ครับ
ตายไปมันก็เป็นอีกเรื่องใช่ไหมเพราะผมมันก็แย่เหมือนกันผมอะใช่ป่ะสภาพผมอะผมก็แย่เหมือนกันมันก็เป็นอีกเรื่องอะก็คือในเมื่อเราเลือกที่จะเป็นแบบนี้แล้ว
ครับ อืม อืม
เหตุการณ์ตรงนั้นเราก็ปล่อยวางไปอะไรเงี้ยใช่ป่ะคือผมไอตัวผมผมไม่คิดอะไรอยู่แล้วว่าผมอะใช้ตัวผมเองใช่ป่ะล่ะเออคือผมไม่ได้คิดว่าคนนู้นคนนี้ยังไงถึงเขาจะเป็นยังไงเพราะผมอะก็แย่ใช่ไหมล่ะ
อืม ครับพี่ ครับ ครับ
ผมไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วไม่ได้ไม่เคยคิดอะไรอยู่แล้วคือหลังจากที่เราออกมาผมก็ไม่เคยคิดในเรื่องนั้นคือทางเอ็มหรือเปล่าที่เขาคิด
ใช่เพราะผมสูญเสียไงแล้วผม
เออ
อืม
คิดแบบ
เขาทางทางนี้เขาสูญเสีย
มันหลายอย่างใช่ป่ะล่ะ
ครับ หลังหลังจากที่การการปะทะกันน่ะต่างคนต่างตัดสินใจที่จะใช้ การปะทะเป็นการตัดสินเป็นไงฮะพอผลลัพธ์ออกมา ที่ทุกคนทั้งสองฝ่ายได้รับ เป็นยังไงฮะรู้สึกไง
แย่ครับ
เอ็ม
รู้สึกว่าแย่รู้สึกถามผมถ้าสมมติกลับไปได้ไม่ไม่ควรมากกว่าแล้วฝากฝากด้วยนะครับฝากด้วยที่ใครแบบว่าใครใครที่ยังคิดแบบนี้หรือหรือมาฟังแบบเนี้ยฟังฟังที่พวกผมเล่าเนี่ยคือพวกผมผมกับพี่โก้เลยมามาบอกแบบเหมือนเป็นอุทาหรณ์ให้แล้วว่าเรื่องพวกนี้มันมันไม่ใช่เราควรใช้เหตุผลอยู่เหนืออารมณ์แล้วก็ความรุนแรงแล้วต้องใช้เหตุผลคุยกันมากกว่าดีกว่าที่เราจะไปเป็นแบบนี้ถ้าเราคุยกันถ้าตรงนั้นมันก็ไม่เกิดปัญหาอะไรครับเอาตรงนั้นแต่เราเราไม่ได้เลือกตรงนั้นครับเราไปเลือกใช้อารมณ์มากกว่า
อย่างพี่โกโก้เป็นไงฮะพอเรา ใช้กำลังตัดสินและผลออกมาเป็นอย่างที่เราได้รับกันเป็นไงพี่รู้สึกยังไง
มันก็รู้สึกแย่อยู่แล้วไงคือเพราะการตรงเนี้ยคือตรงนั้นน่ะคือทาง
ครับ
ทางเอ็มเขาสูญเสียใช่ไหมแล้วทางผมอ่ะโดนแบบนี้ใช่ป่ะผมก็เกือบสูญเสียนะคือถ้ามันเป็นเหตุการณ์อย่างนั้นอ่ะคือพ่อแม่เราก็ต้องเสียใจใช่ไหมล่ะใช่ป่ะถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมก็ผม
ครับ ครับ ครับ
ผมพูดไม่ถูกอ่ะยังผมผมยังบอกกับตัวเองไม่ได้ว่าเออมันเราจะทำยังไงให้มันดีกว่านี้
ครับ
ทำยังไงให้มันดีกว่านี้แต่ตอนจุดนั้นอ่ะก็คือมันมันเป็นอย่างนี้ไปแล้วไง มันทำอย่างนี้ไปแล้วเงี้ยผมอธิบายไม่ถูกเลยครับว่าเออ มันควรจะเป็นยังไงเพียงแต่ว่าผมอะโชคดีแค่นั้นเองใช่ไหมคือพูดตรงๆแล้วผมอะโชคดีที่ผมไม่ไม่ ไม่ตายใช่ไหมล่ะคือยังมีเออยังมีชีวิตกลับมาได้ใช่ป่ะเออยังมีโอกาสที่ออกมาบวชให้แม่เพราะผมยังไม่ได้บวชด้วยอย่างที่ผมเคยพูดไปใช่ป่ะถ้าโชคร้ายก็อาจจะสูญเสียอย่างเอออย่างที่ที่ทางฝั่งเอ็มเขาอะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ อ่ะถ้าเรามาเล่าเนี่ยมาเล่ามันฟังย้อนหลังอย่างเงี้ยพี่ถ้าเรากลับไป ที่แก้ไขได้อะกลับไปแก้ไขได้อะพี่ว่าควรที่จะแก้ไขตรงไหน
คุยไงครับคือของวันนี้มันมันมันต้องคุยไงใช่ไหมก็คือเราอ่ะไม่ได้คุยกันเลยไม่เคยได้คุยธรรมดาเนี่ยคือคุกเนี่ยถ้ามีอะไรต้องคุยกันใช่ไหมเอ้ยมีเรื่องอะไรเปล่ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าเราต้องคุยกันก่อนใช่ป่ะถามที่มาที่ไปแล้วก็รู้ว่าตัวปัญหามันเกิดจากอะไร
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วมันจะไม่มีเหตุการณ์ปะทะใช่ป่ะเกิดปัญหาจากไอ้นี่เอ้ย มึงด่าเอ็มเหรอสมมติเอ็มสมมติอะคืออ่าเข้าใจอย่างตรงเนี้ยที่เอ็มเคยเล่ามาว่าเอ็มบอกว่าคนเนี้ยด่าเขาอะไรเงี้ย
อ่า
ครับ
เริ่มถ้าเขามาคุยเขามาถามเนี่ยเอ้ยเนี่ยที่มาอยู่กับพวกแกเนี่ยมาด่าเนี่ยอะไรเงี้ย ก็เราไม่ได้มีการพูดคุยกันไงคืออย่างเอ็มอ่ะเขาก็ได้รับความรู้สึกว่าเขามั่นใจว่าคนเนี้ยด่าเขา
ครับ
เริ่มเนี่ยเขาได้ฟังมาแบบนั้นแต่เขาก็ไม่คุยเขาเลือกที่จะว่าต้องสรุปเพราะว่าอย่างเอ็มเขาว่ารู้สึกว่าเขายอมไม่ได้ว่ามึงด่ากูใช่ป่ะแต่มุมมองผมอ่ะก็คือไม่มีใครด่าเขาแน่นอน
อืมอืมอืม ครับ
ใช่ป่ะแต่เขาไม่คุยไงก็เขาไม่คุยอะเขาไม่คุยอะ
อืม อืม
เอ็มเขาไม่คุยอ่ะแล้วแล้วปัญหาก็คือมันก็ต้องเกิดใช่ไหมล่ะก็คือเขา
ครับ
คือพูดตรงๆอ่ะใช่ป่ะเอ็มเอ็มเขาจะปะทะอย่างเดียว
อืมอืมอืม
คือเขาไม่สนทั้งนั้นแหละก็คือผมพูดตรงๆเนี่ยคือเขาไม่สนถ้าย้อนเวลาไปได้อะถ้าเราเลือกที่จะคุยกันนะโอเคเลยมันจะมันมันจะไม่มีคำว่าทะเลาะกันเลย
ครับ
จะไม่มี
และ
ใช่ไหมเออ
ปัญหาพวกนี้ที่ที่มานั่งเล่าจะไม่มีเลย
ครับอืม
อ่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไรนะถ้าเราคุยอะอย่างเอ็มเขามาคุยกับผมหรือมาคุยไอ้นั่นอ่ะเนี่ยพูดไม่ดีนะมันพูดไม่ดีนะแล้วเราก็จะไล่ถามว่าเอ้ยมึงพูดจริงเปล่าว่ามึงด่าเขาว่าเนี่ยเขาโตแล้วอะไรก็จะต้องซักไซไล่
ครับ
ไล่เรียงกันอ่ะอ่าใช่ป่ะล่ะจะไม่มีเหตุการณ์มาเป็นแบบนี้เลย
อื
อืม
มอ่ะทางเอ็มอะคิดเหมือนกันไหมถ้าย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้มันต้องแก้ไขจุดไหนตอนนี้
ใช่ใช่ใช่คิดคิด ก็ คุยครับเจอหน้าต้องคุยต้องเข้าไปถามอธิบายว่าต้องเข้าวันนั้นอ่ะวันนั้นอ่ะที่จริงอ่ะถ้าถ้าเป็นแบบนั้นนะผมว่า
อืม
ถ้าแกกลับไปแก้ได้นะเข้าไปคุยเลยบอกว่าเนี่ยคนนี้ มันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ครับ
แกให้กล้วยผมจริงหรือเปล่าแบบเนี้ย
อืม
เรื่องก็จะไม่เกิดครับ
จะไม่บานปลายทำให้มีการเสียชีวิตอะไรเกิดขึ้น
ถามถามหลังหลังหลังจากนั้นผมเคยคุยกับคนที่ผมมีเรื่องว่าคุยนะตอนไปสอบอ่ะโอ้ไปสอบคู่กันผมไปสอบคู่กันผมถามว่าแล้ววันนั้นแกแกให้กล้วยผมทำไมเขาก็บอกผมไม่ได้ให้กล้วยพี่เออผมคุยกับ
ครับ อืม
เล่นคนกับคนในกลุ่มผมบอกแล้วแต่แต่ผมก็คุยกับเขาว่าอ่ะผมอยู่ตรงนั้นแกไม่ควรผมบอกแกไม่ควรนะแกควรที่จะไปคุยกันหลังที่แกทำธุระแกเสร็จแล้วแล้วแกก็ขึ้นไปข้างบนก็ได้แกไม่ควรลงมาแล้วแกมาให้กล้วยกันตรงนั้น
ครับ อืม อืม ต้องบอกว่าวันนี้วันนี้นะช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับได้เป็น คนกลางนะครับที่ได้ติดต่อทั้งสองคนได้มาเคลียร์ใจ กันในวันนี้แต่ผลลัพธ์ออกมาคือผมดีใจมากๆนะครับคือผมไม่ได้ว่าคะยั้นคะยอทั้งสองฝ่ายเลยแค่ผมโทรหาทางเพื่อนเอ็มโคราชนะครับแล้วก็โทรหาพี่โกโก้ว่าเป็นไปได้ไหมครับที่ทั้งสองคนเนี่ยมานั่งเคลียร์ใจกันแล้วคำตอบที่ได้มาคือ ไม่มีปัญหามันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว อยากจะถามความรู้สึกณตอนนี้นะว่าทำไมถึงถึงยอมมานั่งเคลียร์ใจได้คือต้องบอกว่าคนข้างนอกอาจจะมองเป็นเรื่องมันเรื่องปกติแต่สำหรับว่าคนข้างในผมมองว่าแล้วยิ่ง คือถึงขนาดว่าจะเอาชีวิตกันนะถ้าถ้าถ้ามองมองในในในภาพวันนั้นแต่เพราะอะไรฮะวันนี้ถึงต่างฝ่ายต่างยอมมานั่งเคลียร์ใจกันครับ
ผมไม่ได้คิดอะไรในเรื่องนี้อยู่แล้วคือคือผมอะตัวผมเองก็บาดเจ็บใช่ไหมเอ็มผมก็ไม่ได้คิดอะไรแค่ในเมื่อว่าโค้กอยากให้คุยอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าผมไม่มีปัญหาผมมาคุยคุยได้เลยคือแค่ไปถามเอ็มอะผมให้ไปที่ไหนผมก็มาผมคุยได้ใช่ป่ะอะไรเงี้ยถ้าไปสระบุรีอะผมก็มาใกล้ๆเลยเพราะนั้นแฟนผมอยู่ตรงนั้นใช่ไหมล่ะเพราะแฟนผมอยู่ลพบุรีเพราะทีแรกอะโค้กบอกว่าเจอแถวครึ่งทางสระบุรีได้ไหม
ครับ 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 อ่าอันนี้ผมผมมองในมุมมองว่าคนละครึ่งทางประมาณนั้นอืม
อ่า อ่า ผมบอกมาได้เลยเพราะว่าบ้านแฟนน่ะผมมาอยู่แถวนั้นน่ะผมมาหาได้ผมมาพร้อมคุยอยู่แล้วถ้าเอ็มเขาคุยอะผมไม่ติดอะไรเพราะผมว่าเรื่องข้างในอ่ะจะมาคิดทำไมผมไม่คิดที่จะลงตามแล้วไงเพราะตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกผมโฟกัสข้างนอกใช่ป่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ
แต่ถ้าแบบว่าคือข้างในอ่ะมันก็จะอีกเรื่องนึง
ครับ
ผมกับเอ็มเนี่ยก็คือสมมติเขาอยู่คุกอื่นผมอยู่คุกเนี้ย
ครับ
มันจะเป็นเอ่อวงจรที่ว่า เรารอมาเจอกันอีกครั้งถูกปะเพราะแผลมันไม่จบ
อืม ครับ
แผลมันไม่จบนะใช่ผมพูดถูกป่ะเอ็มสมมติเอ็มยังอยู่ข้างในผมยังอยู่ข้างในเนี่ยคือถ้าไปเจอกันที่ไหนอ่ะมันต้องมีเรื่องอีกมันไม่จบนะคือ
ใช่ใช่
ครับ
เอาพูดกันจริงๆใช่ไหมตอนนี้พอเรามาอยู่ข้างนอกแล้วไงคือ
ใช่
ครับ
เราเออไอ้เหี้ยเราได้ชีวิตใหม่มาแล้วอ่ะคือพอพอแล้วอ่ะ ใช่ป่ะแต่ถ้าอยู่ข้างในเราไม่ได้คิดที่จะกลับบ้านแล้วไงครับ
ครับพี่ อืม
โลกนอกเราเราเราตัดเลยพอตอนนี้เราได้อิสระมาแล้วแล้วคุยดีกว่าใช่ไหม
ครับ อืม อ่ะทางเอ็มโคราชเพราะอะไรที่เราได้มาตกปากรับคำแบบว่าไม่คิดอะไรมากเลยเฮ้ยต้องการเคลียร์ใจ
ตอนนี้เราเราไม่ได้เรามีชีวิตใหม่แล้ว
ครับ
เราเราไม่ได้อยู่ในจุดที่ต่ำคือเราอยู่ในช่วงเวลาที่เราต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างมันไม่ใช่ว่าเราแค่ตัวคนเดียวเราไม่ใช่แค่ตัวคนเดียวเรายังมีพ่อแม่ญาติพี่น้องแฟนหลายๆคนเรา ก็เลยต้อง ปรับเปลี่ยนครับปรับเปลี่ยน คุยดีกว่าครับ
เนี่ยนะ ก็จุดประสงค์เดียวกันนะพอออกมาข้างนอกก็ ตอนนี้ก็คือทำมาหากิน อยู่กับครอบครัว
ใช่ก็คือ เราอะ
บริบทบทบาทมันเปลี่ยนไป
ใช่
ใช่ใช่
คือเราก็อยากจะแบบว่าเออทำหน้าที่ของเราอ่ะคือเราผมก็อยากจะเป็นหัวหน้าครอบครัว
ครับพี่
ใช่ไหมคืออยากจะแบบว่าให้คนที่ข้างหลังเราอ่ะพึ่งพาเราได้ผมคิดอย่างนี้ไงเพราะ
ครับ
เพราะเพราะเมื่อก่อนเราพึ่งเขา
คือเราออกมาอย่างเงี้ยแล้วคือ ไอ้ตัวแม่งก็ลายๆอย่างเงี้ยผมจะทำอะไรได้อะผมก็จะ ทำทุกอย่างอะให้มันได้เงินอะแต่ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าสิ่งที่ไม่ดีนะครับผมว่าอยากจะใช้ชีวิตแบบเหมือนคนอื่นนะอย่างโค้กเหมือนคนที่แบบว่าออกมาแล้วกลับตัวผมอยากจะได้แบบนั้นมั่งอ้าวผมอิจฉานะในชีวิตของโค้กอะผมพูดตรงๆอ่ะอิจฉาพวกเนี้ยผมอิจฉาหมดอะ
ครับ อืม ครับ ครับ
เออเขาออกมาเนี่ยเขาหาเงินได้เหี้ยเขาทำยังไงอะผมพยายามศึกษาทุกคนด้วย
ครับพี่
เออเหี้ย ทำไมเขาหาเงินกันได้วะโดยที่แบบไม่ต้องไปเกี่ยวกับยาไม่ต้องไปเกี่ยวกับสิ่งไม่ดีอะ
ครับ
ผมมองทุกคนคนที่ออกมาแล้วประสบความสำเร็จอะผมมองทุกคนจริงๆผมว่าอยากจะเออศึกษาเขาทำกันยังไงวะไอ้เหี้ย
อืม ครับพี่ครับ
แต่บทผลเออมันบทสรุปของมันก็คือเราห้ามรีบห้ามรีบและห้ามมองในการใช้ชีวิตของคนอื่น
อืมอืมจริงจริงพี่จริง
อ่า เนี่ยแล้วออกมาเนี่ยมันมันดีอย่างหนึ่งผมคิดอย่างเงี้ยคือสังคมอ่ะเขาเรื่องรอยสักอ่ะคือมันคือเขามองเราแบบว่าไม่ได้ลบเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเราไปไหนอ่ะเขาก็จะมองแบบอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
เออตั้งแต่หัวยันเท้าเดี๋ยวนี้มันมันกลายเป็นว่ามันมันธรรมดาไปแล้วอ่ะคือเขายอมรับอ่ะก็คือผมว่าโอเคแล้วออกมาแบบว่า
ครับพี่
ไม่โดนด่าไม่ไปไหนก็ไม่มีใครเขาว่าอย่างเมื่อก่อนก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวเดี๋ยวนี้โอ้โหยังไงก็ได้โอ้โห
อืมใช่พี่ใช่ ต้องหลบคอยหลบด่านคอยหลบตำรวจ
โคตรดีเลย แล้วยิ่งยิ่งทำให้เราแบบว่าคืออยากจะ
มีกำลังใจ
เออทำตัวเองให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ย
ครับอืม
ทุกวันนี้ผมทำอะไรผมระวังมากเลยนะ
ครับ
ก็คือแบบจะไปไหนก็แล้วแต่จะกินเหล้าอ่ะผมก็ไอ้เหี้ยมันมันได้ป่าวะอะไรเงี้ยก็คือกลัวเขาแบบจะมองว่าเราแบบว่า
อืม ภาพพจน์เราจะไม่ดีเป้าวะอะไรเงี้ยอืม
มันไม่เกี่ยวว่าเราผมก็กลัวแบบว่าเมาแล้วเราจะด่าใครหรืออะไรอย่างเงี้ยกลัวจะโวยวายแล้วพอโวยวายก็อ่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ เป็นทำกริยาท่าทางไม่ดีไปมันจะเสียภาพพจน์ของคนตัวลายอะไรไปอะไรอย่างงี้อืม
อ่า ก็ ระวังระวังตลอดเงี้ยมันเหมือนกับเราได้ชีวิตใหม่มาแล้วเงี้ยครับผมก็โอเคทุกวันนี้โอเคนะ
ครับ อืม สุดยอด สุดยอดผมติดตามไม่อยู่ทำได้ทำได้ติดตามทั้งสองคนนะคอนเทนต์ก็จะฉีกไปหน่อยอันนี้อันนี้ก็จะเป็นอันนี้
ทำไมพี่ยัง ติดตามพี่โก้
<laughs> ติดตามติดตาม
ผมเลี้ยงวัว
ชอบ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 พี่รักรักครอบครัวครอบครัว
เมาแต่ยังอยากจะกลับมาต้องช่วยด้วย Sober L เครื่องดื่มแก้แฮงก์ด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติทำให้คุณกลับมาได้ในทันที ความโทรมหายไปต้อง Sober L หาซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์
ผมดีใจนะผมดีใจผมดีใจมากนะผมทำ อี พี มาหลายเคลียร์ใจก็หลายเคลียร์ใจนะ อี พี นี้ผมมองว่าในตอนเกิดเหตุผมรู้สึกว่ามันหนักมากนะทั้งการเสียเสียชีวิตนะทั้งการบาดเจ็บสาหัสนะครับผมกับเคลียร์ใจคนอื่นมัน ผมว่าเคสเนี้ยแรงสุดแล้วสามารถที่จะจบได้แบบนี้ผมดีใจมากขอขอบคุณมากพี่โกโก้ขอบขอบคุณเพื่อนเอ็มโคราชด้วยนะที่มาเป็น อี พี พิเศษเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆด้วยสิ่งที่ผมตั้งใจจริงๆนะใครจะมองคนตัวลายใครจะมองเรื่องราวเรื่องเล่าของเราไปในรูปแบบบางคนอ่ะคอมเมนต์มาในรูปแบบว่า
ใช่คอมเมนต์ไม่ดีครับผมไปเข้าไปอ่านดู
เฮ้ย อยากโชว์เหรอเฮ้ยขี้คุกอะไรเงี้ยแต่ผมว่าถ้าคุณดูและจับใจความ ลึกๆคุณจะรู้ฮะว่าไอ้สิ่งที่เรามาเล่าสิ่งที่เรามานำเสนอเนี่ยมันมีอะไรแฝงอยู่ในความที่คนข้างนอกอาจจะไม่รู้ อันนี้คืออ่านอย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเรื่องเนี้ยผมมองว่าถ้าใครดูอยู่มันได้อะไรมากสุดท้ายนี้พี่ผมอยากจะ ให้พี่โก้เนี่ยจะมี หรืออยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับตัวเอ็มโคราชนะพี่ฝากหน่อยไหม
ตั้งแต่ออกจากคุกมานะผมไม่เคยคิดเรื่องไม่ดีเลยไม่เคยคิดที่จะแบบว่าเออจะไปทะเลาะกับเขาต่ออะไรเงี้ยบางคนก็ว่าเออสองคนเนี่ยจะเจอกันได้ไหม
อืม
ผมมาเจอได้เพราะผมไม่คิดอะไรอยู่แล้วเพราะผมอะอยากจะคุยด้วยซ้ำอะก็อะไรเงี้ยแต่ผม
ครับ
ก็ไม่กล้าใช่ไหมล่ะผมก็ไม่กล้าจะโทรไปหาเอ็มใช่ไหมล่ะก็โดนแทงมาแล้วอย่างเพื่อนเขาก็เสียชีวิตเนี่ยแล้วผมจะไปคุยยังไงการที่ว่ามีรายการตรงเนี้ยผมก็คิดว่าเออมันโอเคนะ
ครับ ครับ
ถ้าถ้าเอ็มเข้าใจแล้วผมเข้าใจเอ็มเงี้ยมันก็โอเคคือปล่อยผ่านไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม
คือต่างคนต่างทำมาหากินเงี้ยพอมารู้แล้วว่าเออถ้าเราได้เป็นเพื่อนกันหรืออะไรเงี้ยมันก็ก็ถือว่าโชคดีเพราะว่าถ้าถ้าอยู่ข้างในมันก็คงจะไม่มีโอกาสหรอกพอมาตอนเนี้ยเออ เราก็จะคุยกันได้แล้ว
ครับ
เอ็มทำอะไรตอนนี้
อ่า
ทำมาหากินอะไร
ครับ
เออไม่ทำด้วยได้ไหมอะไรจะมีเรื่องเรื่องเรื่องคุยแบบนี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าพอมาถึงจุดนี้นะอยากจะบอกอะไรกับเอ็มสักหน่อยไหม พอได้เคลียร์ได้คุยได้เนี่ยได้จบ อี พี วันนี้แล้ว
มันก็ ผมพูดไม่ถูกไง
เขินน่ะพี่เขินน่ะ
เออ
พี่เขินอ่ะ
ให้ให้เอ็มมาพูดก่อนผมพูดไม่ถูกเออ
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะในฐานะที่เราอยู่ก่อน
อ่าครับ
เราเป็นรุ่นพี่ <laughs> เราออกมาก่อน
อ่าอ่า อ่าครับ
<laughs> พูดหลายอย่างพอบอลมานั่งเคลียร์ได้คุยได้อะไรนะวันนี้เป็นไงฮะอยากจะบอกอะไรพี่โกโก้
ได้ได้เข้าใจในตัวตนของของพี่โกโก้มากขึ้นจากจากที่เราเคยไม่คุยกันและมีเรื่องกัน
อืม ครับ
ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้พอวันเนี้ยได้แบบมีทางรายการกาลครั้งหนึ่ง
ครับ
มา เป็นเป็นสื่อกลางให้ผมมาคุยกันเนี่ยผมผมรู้สึกดีนะครับ
ครับ
ผมรู้สึกดีดีมากเลยที่ที่ได้มาคุยกันมันเหมือนกับว่าเข้าใจปัญหามากขึ้นครับว่าเราเราจะจะใช้ชีวิตดำเนินชีวิตยังไงอะไรยังไงมากกว่าครับเนี่ย
อืมอ่ะพี่
ก็มันก็เหมือนกันคล้ายๆกันแหละครับผมผมไม่มีอะไร
ครับ อ่ะไม่มีอะไรผมขอยืนหน่อยพี่เราสามคนยืนเนี่ยผมเป็นพยาน จับมือแล้วแบบ คนเป็นเพื่อนกันนะพี่เวลาเจอกันทำไง
ก็ตอนนี้เราดีกันแล้วนะ
เออแค่นั้นน่ะ
ก็ตอนนี้เราดีกันแล้วนะ
เอ
โอเคก็มีโอกาสก็ไปเที่ยวแล้วผมมาถ้าผมมาโคราชก็ดูแลผมด้วย
อแค่นั้นน่ะ
ครับ
แล้วกัน
โอ้
ผมรู้เรื่องพี่ก็รู้เรื่องรู้เรื่อง
กล้องจับไม่ทันพี่กล้องจับไม่ทันนะเมื่อกี้โอ
รู้เรื่องครับ
เออถ้าผมมาเที่ยวโคราชก็ดูแลผมด้วยฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
้
ครับผมรู้เรื่องรู้เรื่องผมเหมือนกันผมเหมือนกันถ้าเจอกันหรือว่าไป
โอเคโอเคโอเค
ไปทริปไปอะไรเจอกันก็ทักกันครับเราสายทริปอยู่แล้วรู้เรื่องครับ
อ๋อโอเคโอเค ใช่
นี่ครับพอนะครับผมอ่าว่าไม่มีอะไรนะครับผม happy ending แล้วพี่อยากจะให้ฝากข้อคิดให้กับน้องๆที่ดูพี่อยู่เพราะว่า เอฟ ซี ทั้งคู่เยอะแล้วตอนนี้ฝากนะฮะ
คือไม่ไม่ใช่คนคนเรานะครับไม่ใช่อะไรก็ได้ นะครับ คือชีวิตน่ะ เราอยู่ในจุดจุดนั้นใช่ไหมแล้วออกมาข้างนอกนี่คือชีวิตใหม่ครับมันเริ่มต้นด้วยความคิดเมื่อความคิดเราเปลี่ยนชีวิตเราก็เปลี่ยนครับเราอย่าไปคิดเรื่องเดิมๆเลยครับไม่ใช่ว่าเราจะเก่งใครก็ได้กูไม่กลัวงั้นมันมันไม่เท่ครับทุกวันนี้มันต้องเก่งแบบพร้อมที่ดูแลครอบครัวแล้วก็ดูแลคนรอบข้างเราได้อย่างเงี้ยโคตรโคตรเก่งนะครับ
พี่โกโก้ฝากนะฮะ
คือผม มัน มันจะข้อคิดหรือเปล่าแต่ผมขอพูดคำว่าเป็นมันเป็นอุทาหรณ์แล้วกัน
ครับพี่
ใช่คืออย่างผมกับเอ็มเนี่ยก็คือสิ่งที่เรามาคุยกันเนี่ย มันมันไม่ใช่เรื่องที่ดีหรอกถูกไหม
ครับ
การมาคุยกันปรับความเข้าใจอ่ะใช่เรื่องที่ดีแต่เรื่องที่ผมอ่ะกับเขาอ่ะมีปัญหากันอ่ะมันไม่ใช่เรื่องที่ดีสังคมอ่ะคือผมอย่างที่ผมไปอ่านคอมเมนต์อ่ะไม่มีใครเขายอมรับหรอก
ครับ
มีกลุ่มน้อยๆที่เขามองพวกเราอ่ะแต่ที่คำชมพวกนี้มันก็แค่ชั่วครั้งชั่วคราวใช่ป่ะเราเพียงแค่ต่อไปอ่ะแค่พัฒนาตัวเองดูแลครอบครัวของเราแค่นี้พอแล้วสำหรับใครที่ดูอยู่เด็กหรือวัยรุ่นกันแล้วแต่ก็คือสิ่งที่ผมทำมันสองคนน่ะมันไม่ดีนะครับก็คือถ้า มันโชคร้ายมันมันก็ตายนะครับอย่าเลียนแบบในสิ่งที่พวกผมทำกันแค่นี้นะครับ
เรื่องราวของทั้งคู่นะครับผมว่าสอนให้กับน้องๆที่ติดตามช่องเราอยู่นะครับหรือว่าวัยรุ่นคึกคะนองนะครับได้เห็นและได้รู้นะว่าการที่เราลงมือลงไม้ลงมือตีรันฟันแทงนะสุดท้ายแล้วมันมีแต่ผลเสียกับเสียนะครับต่างฝ่ายต่างไม่ได้ผลประโยชน์อะไรเลยนะครับแต่ทางที่ดีที่สุดลดความรุนแรงนะครับตั้งสตินะครับมีเหตุและผล มาพูดคุยกันถ้ายิ่งเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นผู้นำนะไม่ว่าจะเป็นสถาบันโรงเรียนหรือสถาบันชุมชนหรือสถาบันเ เพื่อนฝูงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคนที่เป็นผู้นำนะถ้าจับเข่าคุยกันได้ให้คุยกันนะครับลดความใช้ความรุนแรงดีที่สุดนะเพราะสุดท้ายแล้วมันไม่มีอะไรได้ดีเลยไม่มีอะไรเป็นประโยชน์เลยมีแต่เสียกับเสียใช่ไหมพี่
ครับ
โอเคครับและที่สำคัญนะเป็นเพื่อนกันเป็นมีมิตรภาพให้กันไปไหนมาไหนช่วยเหลือเกื้อหนุนกันดีที่สุดอ่ะสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่นี้อีกครั้งหนึ่งนะนั่นก็คือแกนมัมแฮปปี้โฮมเขาใหญ่นะครับใกล้กับกรุงเทพแค่สองชั่วโมงนะก็จะได้สภาพ แวดล้อมแบบว่าภูเขาล้อมรอบนะฮะเป็นสไตล์แบบพูลวิลล่ามาสนุกกันแบบครอบครัวใหญ่ๆเลยนะ สิบยี่สิบ คนได้เลยนะครับผมและก็ต้องขอขอบคุณนี่นะสปอนเซอร์ที่ทำให้เราได้แขกรับเชิญมานั่งคุยกันนั่นก็คือ Sober L นะสนุกได้เต็มที่ชีวิตดีไม่มีแฮงค์นะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงร่างกายและที่สำคัญนะช่วยให้เราหายแฮงค์เหมาะสำหรับสิงห์นักดื่มนะกับพวกที่ท่องราตรีนะใครที่ชอบดื่มก็ต้องพกไว้เลยนะ Sober L นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ เค แอนด์ เอส นะครับเป็นน้ำหวานไซรัปกลิ่นราสเบอร์รี่หวานหอมเข้มผสมอะไรก็อร่อยนึกถึงน้ำหวานต้องนึกถึง เค แอนด์ เอส ครับผมนะใครที่สนใจนะครับอยากจะลองนะครับอยากจะชิมก็ทักมาได้ทุกๆช่องทางของกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยที่สำคัญนะครับกด Super Thanks ให้กับเราด้วยนะจะได้ทำคลิปทำ อี พี แบบนี้ดีๆออกมาให้ทุกคนได้ชมแบบนี้ตลอดไปนะครับผมสำหรับ อี พี นี้เราสามคนนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่เอ็มโคราชพี่โกโก้แปดศูนย์นะครับต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
โหมดีใจมากพี่ ได้เคลียร์ใจโห อีพี
ครับผม
นี้ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ อี พี เนี้ยขอบคุณมาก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 
ครับผมครับผมครับผมเคลียร์กันแล้วเพื่อนกันครับ
อืม
พวกกัน
ไม่มีอะไรผมไม่คิดอะไร
เออเพื่อนกันดีแล้ว
ครับผม ครับผม
จับมือจับมือหน่อย
จริงๆ
อ่าครับ
ถ้าเจอกันก็ทักทายกันได้
อ่าครับผมรู้เรื่องครับเหมือนกันครับเหมือนกันครับ
โอเคครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ครับครับ
กลับเลยเหรอ
ใช่ครับกลับเลยเดี๋ยวกลับเลยครับมี
กลับแล้ว
โอเคครับโชคดีครับไว้เจอกันครับ
ธุระต่อโอเคครับไปครับครับผม
เฮ้ยเฮียเคลียร์แล้วเหรอเนี่ย